นายอำเภอชะอำลงตรวจพื้นที่ลักตัดสายไฟและชายหาดค่ะ จากกรณีมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนมาลักตัดสายไฟเสาไฟส่องสว่าง บนสะพานข้ามทางรถไฟของโครงการรถไฟทางคู่ บริเวณหมู่ แปด บ้านม่วง ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่สัญจรไปมาสะพานดังกล่าวเดือดร้อนหนัก มองไม่เห็นเส้นทาง อาจเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้ยามค่ำคืน เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำ ได้นำปลัดอำเภอชะอำ กำลังอสและตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำ ลงพื้นที่สะพานข้ามทางรถไฟโครงการรถไฟทางคู่ เพื่อตรวจสอบความเสียหายและลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย พร้อมทั้งได้กำชับให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว จากนั้นนายอำเภอชะอำพร้อมด้วยเทศบาลเมืองชะอำ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำ ร่วมลงพื้นที่ชายหาดชะอำประชาสัมพันธ์และกวดขัน การจำหน่ายอาหารหาบเร่แผงลอย เตียงผ้าใบไม่ให้เกินราคา และการจำหน่ายพลุให้แก่นักท่องเที่ยว จุดพลุยามค่ำคืนส่งเสียงดังรบกวนประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณหาดชะอำ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่มาหลายครั้งแล้ว โดยเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่กวดขันจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจัง